ที่นักข่าวกีฬาบอลไทยบายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ สื่อเวียดนามตีข่าวใหญ่เปิดโฉมกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปีคนใหม่นะ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเดอะเต๋า247 ชี้ชัดกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปีคนใหม่คืออเล็กซานโดโพกิง โดยการรายงานระบุว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เรียกประชุมฉุกเฉินกำหนดแผนงานของทีมชาติไทยชุดU23 ปีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเตรียมทีม ที่จะไปร่วมเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีส ปี 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองครับ โดยแผนงานสำคัญคือการไม่ให้ใช้ผู้เล่นอายุเกินการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดU23 ปีในทุกทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นซีเกม เอเชียนเกมเพื่อจะปูทางสู่โอลิมปิกเกม 2024 ทางสื่อเวียดนามชี้ชัดเลยนะว่ามาโน่โพกิ้งนี่แหละนะคือกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปีคนใหม่แทนที่ของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะที่จะพาทีมไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะฮะว่ามีโอกาสที่แนวโน้มที่จะเป็นอเล็กซานเดอร์โพกิ้งเนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วเพราะว่าเข้ามาร่วมประชุมและก็วางแผนงานของชุดU23 ปีแต่ว่ายังอย่าเพิ่งฟันธงไปกันก่อนนะฮะว่าจะใช่มาโน่โพกิ้งหรือไม่งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ อินโดนีเซียตีข่าวใหญ่สมาคมฟุตบอลอินโดแถลงประเด็น AFF และก็ EAFF โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซียรายงานข่าวนะว่านายกสมาคมฟุตบอลอินโดแถลงข่าวไม่เคยคิดออกจากทาง AFF เลยนะ หลังจากก่อนหน้านี้เป็นประเด็นใหญ่เมื่อมีการรายงานนะว่าอินโดนีเซียเตรียมที่จะออกจากทาง AFF ไปเข้าร่วมกับทาง EAFF แทนสืบเนื่องมาจากประเด็นทีมชาติไทยเสมอกับทางทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอล AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ส่งผลให้ทางอินโดนีเซียนั้นที่มีแต้มเท่ากันมีผลต่างประตูที่มากกว่าทั้งสองทีมแต่ต้องการกระเด็นตกรอบไปด้วยกฎ Head to Head กระทั่งทางสตีฟดาร์บี้อดีตกุนซือทีมชาติไทยออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่าทำตัวเหมือนเด็กน้อยในการประท้วงผลการแข่งขัน AFF U19 ปี โดยล่าสุดนั้นโมชมัดอิเบรวันนายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียออกโรงสวนโค้ชชาวอังกฤษสตีฟดาร์บี้อดีตกุนซือทีมชาติไทยโดยระบุนะว่าผมไม่ได้จริงจังที่ว่าเราจะออกจากทาง AFF หรอกนะผมแค่ตอบรับความปรารถนาของชาวเน็ตเท่านั้นโปรดไตร่ตรองให้ดีบางครั้งอดีตโค้ชทีมชาติไทยก็ไม่ควรเข้ามายุ่งเรื่องนี้เขาควรจะเงียบไว้ซะดีกว่า โดยสตีฟ ดาร์บี้ควรดูการแข่งขันของชุด U19 ปีไทยแลนด์กับ U19 ปีเวียดนามอย่างระมัดระวัง แล้วจึงตัดสินใจ เขาควรจะวิพากษ์วิจารณ์ผู้เล่นอายุน้อยในประเทศของไทย ซึ่งเขากำลังทำหน้าที่เป็นทีมชาติ และก็โค้ชทีมชุด U23 ปีเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งนักเตะไทยอายุน้อยไม่เล่นแฟร์เพลย์พวกเขาแค่ส่งบอลไปกลับมาและไม่ทำอะไรเลย นี่เป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะฟุตบอลไทยเล่นทีมจู่โจมมาช้านาน ดังนั้นการเรียกร้องของเราต่อทาง AFF คือการชี้แจงปัญหาเหล่านี้ สำหรับผมแล้วทีมชาติไทยที่ผมรู้จักนั้นเป็นทีมที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามักจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครก็ตาม แต่เราเนี่ยไม่เห็นสิ่งนั้นเมื่อเล่นกับทางเวียดนาม ปกติไทยแลนด์มักจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ และกดดันคู่แข่ง แต่มันไม่เกิดขึ้นในสนามในครั้งนี้ ส่วนเวียดนามเหมือนมีสัญญาบางอย่างจากทางโค้ชเทคนิคที่ทำพวกเขาต้องเล่นแบบนั้น มันเป็นวิธีอาการที่ตลกมากเลยนะ เรื่องนี้ AFF จำเป็นต้องสอบสวนโดยด่วน นายกอินโดยังคงต้องการคำชี้แจงจากทาง AFF ในครั้งนี้ สำหรับคำกล่าวของทางนายกสมาคมฟุตบอลอินโด เป็นที่แน่ชัดแล้วนะว่าทัพการูด้าจะยังคงอยู่ในศึก AFF ต่อไปในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็จบดราม่านะฮะ ดูแล้วเนี่ยที่บอกว่าจะออกสุดท้ายก็ไม่ได้ออกครับ เพราะว่าดูแล้วทางอินโดนั้นยังต้องมีข้อผูกมัดกันอยู่ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ ชมช็อตสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทย ยิงไป 2 จ่ายไป 1 ดวลเดี่ยวกับทางลูคัส โดยแฟนบอลญี่ปุ่นนะฮะได้เผย สุดช็อกเลยเมื่อทางสุภโชคสารชาติ แนวรุกทีมชาติไทยแผงฤทธิ์ระหว่างซ้อมล่าสุดด้วยการยิงไป 2 และก็จ่ายไป 1 ซึ่งทางสุภโชคสารชาติตอนนี้ฟิตเต็มถังอย่างมาก สปีดของสุภโชคทำเอาลูคัสเฟอร์นันเดสต้องเผชิญหน้าด้วยเหนื่อยเลยนะฮะ และก็มีความยากลำบากในครั้งนี้ ที่สำคัญงานนี้นะครับผมมิชามิเฮโรเปโตวิชถึงกับมานั่งติดขอบสนามเพื่อจะชมฟอร์มของเจ้าเช็ค สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยด้วยตาของตนเอง จากการเล่นในครั้งนี้ของสุภโชคนั้นได้รับเสียงปรบมือ และคำชื่นชมจากทางโค้ชมิชาอีกด้วย เป็นว่างานนี้ผมดูแล้วมีแววนะฮะที่จะได้เห็นสุภโชคสารชาติลงในเกม กับทางเจลีกในเร็ววันนี้ ก็ฝากทีมแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าเช็คกันด้วยนะครับแล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ จับข่าวคุยโกอุ้มนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมปีล่าสุดกับมุมมองของฟุตบอลไทยล่าสุดในครั้งนี้ โดยการนี้เปิดบทสัมภาษณ์ธีราทรบุญมาทันนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปี โดยทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทย แข้งตัวเก่งขาดสโมสรบุรีรัมย์ที่เพิ่งคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ Blogger Room Talk ทางช่องของโบริก โดยมีผู้ดำเนินรายการเป็นนักพากย์ชื่อดังอย่างธีรยุทธ์ มันหนองสา และแขกรับเชิญอีกคนที่เป็นโค้ชธง ธงชัยสุโกกีกุนซือนครปฐมยูไนเต็ดในครั้งนี้ โดยการที่พูดสัมภาษณ์นะผมก็ได้ถามโกอุ้มนะครับว่าคิดว่าความสำคัญที่นักฟุตบอลในไทยลีกควรจะมองเป็นอันดับแรกนั้นคืออะไร โกอุ้มก็ได้ตอบว่าเรานั้นต้องเริ่มปรับทัศนคติกันก่อนเราต้องรู้ตัวเองนะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องฟุตบอลมากมายแค่ไหนส่วนตัวแล้วผมคิดถึงเรื่องฟุตบอลตลอดเวลาผมพยายามใส่ใจกับข้อผิดพลาดของตนเองและก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดต้องกล้าเล่นยกตัวอย่างเช่นนครปฐมกล้าที่จะเล่นบิวอัพสู้กับทางบุรีรัมย์ไม่กลัวที่จะผิดพลาดผมอยากจะให้ทุกคนกล้าเล่นแบบนี้การเล่นบิวอัพจะทำให้เรานั้นได้เปรียบคู่ต่อสู้มากกว่าเราได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลเล่นเกมรุกมากกว่าดีกว่าโยนไปมงเสี่ยงเอาซึ่งถ้าลีกเล่นแบบนี้เยอะๆนะจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยของเราด้วยในอนาคต ความยากของการไปเล่นฟุตบอลในเจลีกคืออะไร โกอุ้มก็ตอบว่ามันมีความหลากหลายมิตินะฮะฐานะในที่เราเป็นคนต่างแดนเคยคิดว่าเรานั้นสู้เขาไม่ได้เคยไม่ชอบที่อากาศหนาวและต้องทำให้ดีกว่านิกนักเตะท้องถิ่นที่เขามีเพราะถ้าไม่ดีพอก็ไม่มีโอกาสได้ลงสนามหรือได้รับการยอมรับจากที่นั่นผู้เล่นที่ญี่ปุ่นพื้นฐานคือมีวินัยและมุ่งมั่นกันทุกคนอยู่แล้วเขาวิ่งมากกว่าเราเยอะมากเลยเขาถูกฝึกมาตั้งแต่เยาวชนตอนไปแรกๆเนี่ยผมเป็นคนที่วิ่งน้อยที่สุดในมารินอสซึ่งถ้าเป็นคนไทยเท่ากับที่ผมวิ่งได้เพียงพอสำหรับเล่นในไทยลีกแล้วเราจะต้องสู้และพยายามมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับจากที่เจลีก คำถามต่อมาทีมชาติไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไร โกอุ้มก็ตอบว่าผมอยากจะให้เรานั้นยกระดับอุ่นเครื่องกับเอเชียเยอะๆนะครับเราต้องมองว่าอยากจะได้ทีมเท่าที่ทีมในเอเชียเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วพอเวลาไปเจอเรื่องจริงๆแบบนี้เราจะต้องตั้งเป้าหวังจะให้ชนะให้จงได้ไม่อยากจะให้มีข้ออ้างนะว่าเราแพ้เอเชียไม่เป็นไรและบอกว่าเรามาเก็บประสบการณ์เราเก็บประสบการณ์มากจะเป็นร้อยประสบการณ์แล้วควรถึงเวลาที่จะก้าวข้ามเพื่อจะหาความสำเร็จขั้นต่อไปแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ต้องช่วยกันในทุกฝ่าย เราต้องวางแนวทางให้ชัดเจนและอยากจะให้เวลาในการทำทีมชาติเนี่ยซ้อมมากยิ่งขึ้นกว่านี้อีกทั้งอยากได้ตัวผู้เล่นที่ดีในทุกตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นกฤษดากาแมนใครว่าเป็นกองกลางตัวรับแล้วดีแต่ผมชอบเขาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายที่ดีที่สุดนะเพราะเขาเหมือนกับทางชิโนสุเกะฮาทานากะที่เคยเล่นกับผมที่มารินอสในการเล่นบิวอัพพร้อมกับคอย cover ซึ่งน้องก็มีเซนส์ฟุตบอลที่ดีมากพูดถึงทีมชาติไทยก่อนจะลุยเอเชียนคัพผมอยากจะให้เรานั้นมีเวลาเก็บตัวมากยิ่งขึ้นเรามีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีเด็กที่กำลังจะขึ้นมามีให้เลือกมากยิ่งขึ้นแล้วก็กำลังจะอยู่ในช่วงที่พัฒนาได้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ละตำแหน่งเรามีตัวนักเตะที่สามารถเล่นบิวอัพได้สามารถต่อกรกับเอเชียได้ขอแค่มีเวลาเก็บตัวผมยังมีความเชื่อมั่นอยู่แม้ว่าหลายคนจะยังไม่ได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศแต่ที่ผมสัมผัสได้ในการเล่นมากับชุดนี้มองจากตอนที่เรานั้นเล่นที่ญี่ปุ่นหากว่านำมาปรับจูนแก้ไข เราก็จะมีเวลาในการเก็บตัวมากพอในครั้งนี้ สำหรับทางธีราทรบุญมาทันในรายการ 2019 เขาคนนี้โยกไปโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสร้าง Impact ในการเล่นมากมาย จากแบ็กซ้ายที่ขยับมาเป็นกองกลางในการจ่ายบอลจนมาทีมคว้าแชมป์เจลีกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ทำได้ ฉะนั้นปี 2022 บุรีรัมย์ซื้อเขากลับมาร่วมทีมด้วยราคา 6.7 ล้านบาท ก่อนจะเข้าวินฟาสทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จอีกครั้งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ